บิวตี้เป็นช่างแต่งหน้าของมิ้วกี้เป็นช่างแต่งหน้าประจำเป็นช่างแต่งหน้าคนโปรด ตี้ โอ้ไม่แพงไม่แพงไม่แพงจะได้คิดถึงพี่นะเก็บเอาไว้คิดถึงพี่นะ ขอบคุณบิวตี้นะที่ดูแลพี่มาคอยแต่งหน้าคอยช่วย
เหมือนกันค่ะ
ทำให้พี่สวยมาตลอดเลย
แม่มันแพงจริงๆนะ
ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์น้องบิวตี้นะคะ ช่างแต่งหน้าประจำตัวของมิวกี้นะคะ โดยที่เราทุกคนวางแผนเอาไว้หมดแล้วนะคะ ว่าวันนี้เขาจะต้องออกมาข้างนอกกับเรานะคะ เพื่อมา touch up หน้าให้ ตอนนี้นะคะ น้องบิวตี้ยังไม่รู้อะไรเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงและเราเซอร์ไพรส์บิวตี้เพราะอะไรค่ะ ไปเลยค่ะ
วันนี้เป็นการแต่งหน้าลุคอะไรคะอ๋อ
คูเปรี้ยวสวยที่สุด
ไม่ใช่ใครจะแต่งก็ได้นะคะ
หลับตาหน่อยค่ะ จะให้ดูผลงานของ โอ้ย
ก็เป็นไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเพราะว่ามิวกี้เองก็เป็นวลีเด็ดของเราจริงๆนะคะกับแขกรับเชิญของเราคุณ Milky Praiya ค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าไง
ตอบว่าเหมือนกันเลย
ทรงนี้กับ ทรงที่พี่บิวบอก ทรง นี้ไง ว่าไงอ่ะ
ขอเข้าช็อปหน่อยนะคะ
celine ค่ะ
ผู้จัดการดิฉันคือจะถือ Celine
ใช่ค่ะเลยแบบอยากเห็นของจริง จะได้แบบเปรียบเทียบดู
เวอร์ไหมคะ เวอร์มา
เวอร์มาก
ก อ๋อเขาไม่ไปปรึกษาคุณด้วยเหรอคุณบิวตี้
ใช่ค่ะ ค่อยมานั่งช่วยเลือกอยู่ เอ๊ะไปไหนดีสีไหนดี
ดิฉันไม่รู้เรื่องเลยนะ โจทย์ของเราในวันนี้นะคะคุณบิวตี้เราจะต้องเลือกคนละหนึ่งใบที่ชอบที่สุดแล้วเราก็มานั่งเปรียบเทียบกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
คือ หรอ
เท่าไหร่คะเนี่ย 79,000อุ้ยน่ารักนะ
แม่เข้ากับสีชมพู
อ่ะแม่ก็ชอบใบนี้หนึ่งใบนี่น่ารัก120,000ก็ชอบนะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบมาก แต่เอาจริงๆแม่ชอบรุ่นนี้
คลาสสิก
ชื่อว่าคลาสสิกเลยเหรอคะโอ้โห
เลิศค่ะใส่ของได้เยอะ
ใส่ของได้แบบสุดปังมาก อันนี้น่ารักอันนี้ที่น้องลิซ่าใช้ปะคะ ว้าว
ว้าว
แบบเป็นพวก canvas อยู่ตรงไหนคะเป็นด้านนี้ Oh my god อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้อยู่ที่52,000
อุ้ย ปวดร้าวเลยค่ะ เห็นแล้วปวดร้าวไม่งั้นเล็งมานานแล้ว อันนี้เท่าไหร่นะคะ 69,000นี่ต้องเลือกหนึ่งใบแล้วล่ะค่ะ คุณบิวตี้
ถ้าพูดถึง Celine ก็จะเป็นอะไรแบบนี้ พอเห็นแล้วก็ถือเลยว่า อ๋อ นี่ถือ Celine
Celine ดูรู้ดูออก
มันมี story นะแม่
ทำไมหรอ
หนูอะแบบด้วยความที่แบบชอบไง แล้วก็ตั้งใจบอกตัวเองว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากลับไปออสเตรเลียแล้วใช่ไหมเปิดร้านแล้วก็แบบร้านไปได้ดีสวยงามหนูขอซื้อหนึ่งใบที่เป็นแบบรุ่นแบบนี้จริง
โอ้ my god ขนลุก
จริงปะ
รุ่นนี้มีสีอะไรบ้างคะสีนี้อันนี้คือไซส์นาโนเหรอคะ
ใช่ค่ะไซส์นาโน ชอบสีนี้มันแบบเข้าได้กับ ทุกลุคอะชอบสิ่งนี้
อ่ะทำไมน้องบิวตี้ถึงเลือกใบนี้
เลือกใบนี้เพราะเป็นความใฝ่ฝันคุณแม่
จริงปะเนี่ยเอาจริงๆ
จริงจริง
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าใฝ่ฝันว่าถ้าอยากมีกระเป๋าแบรนด์เนมหนึ่งใบ ก็คุยกับแฟนว่าขออนุญาตซื้อถ้าแบบทำธุรกิจของตัวเองแล้วแบบไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ยขอซื้อหนึ่งใบเป็นใบนี้
อ่า อุ้ยน่ารักอ่ะใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
79,000 ค่ะ
ใบนี้ราคา 79,000 บาทค่ะจิ๋วแต่แจ๋วนางนั่งจิ๋วแต่แจ๋ววันนี้ทุกคนโหวตนะคะพี่เอพี่นาชาแล้วก็พี่เนยโหวตว่าใครได้เป็นผู้ชนะค่ะ
79,000 แจ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว
ก็ของคุณบิวตี้ค่ะ พี่เอล่ะคะ
ก็เชียร์ของพี่บิว
ใบนี้เขามีเรื่องราว
ใช่เขามีเรื่องราวของเขาด้วย
ฉะนั้นเขาชนะค่ะซื้อใบนี้ค่ะให้คุณบิวตี้1ใบค่ะ ซื้อเลยค่ะ
แม่
ซื้อให้คุณบิวตี้1ใบค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าคุณบิวตี้จะไปอยู่ต่างประเทศแล้วแล้วพี่ก็อยากมีของขวัญให้บิวตี้
มันแพงเกิน
โอ้ไม่แพงไม่แพงไม่แพงก็จะคิดถึงพี่นะเก็บเอาไว้คิดถึงพี่นะ ขอบคุณบิวตี้นะที่ดูแลพี่มาคอยแต่งหน้าคอยช่วย
เหมือนกันค่ะ
ทำให้พี่สวยมาตลอดเลย
แม่มันแพงจริงๆนะ
ไม่เป็นไร โอ
มันตั้งหลายบาทอ่ะ
้ ไม่เป็นไรค่ะ ใช้จนเก่าเลยนะใช้จนลูกโตเลยนะ
ไม่เก็บเลยค่ะเอาขึ้นหิ้งเลย
ต้องใช้นะ
แม่เอาจริงเหรอ
จริงทั้งหมดวันนี้มันก็คือเป็นแผน
จริงเหรอแล้วแม่พี่เอไม่ให้หนูเลือกอะไรอ่ะ
เราไม่มีการถ่ายอะไร เราไม่มีการถ่ายอะไรทั้งสิ้นเราคือเป็นแผนทั้งหมด ใช่ทำเพื่อบิวตี้ก่อนบิวตี้จะไปอยู่เมืองนอก นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีค่ะวายย่อ ขอบคุณค่ะดีใจนะคะ
ดีใจมากค่ะ
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อ ไปไปไปหลังจากที่เราพาน้องบิวตี้ไปเซอร์ไพรส์แล้วนะคะตอนนี้เราก็จะพาน้องบิวตี้มานั่งกินข้าวกันแล้วก็พูดถึงเรื่องราวเนาะที่แบบว่าเราได้ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ไม่รู้เลยค่ะเนียนมาก
เอาจริงรู้ปะ
ไม่รู้
คิดไหม
ไม่รู้เลยไม่คิดด้วย
ว้าว
ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่เข้าแบบร้านกระเป๋าแบรนด์เนมจริงค่ะไม่
จริงปะ บิวตี้แบบไม่มาเดินห้างแล้วก็เดินเข้าไปเล่นๆอ๋อโอ้เอ็นดู
คือเดินห้างแต่ว่าเดินผ่านเราไม่กล้าเดินเข้า
เอ็นดูน้องอ๋อ
เพราะว่าเราชอบเดินช้อปปิ้งคนเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้แบบมีเพื่อนแบบคอยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะคอยมาแบบแนะนำนู่น่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต่างจากพี่ที่เดินคนเดียวตลอดเดินคนเดียวบ่อยมากเพราะว่าชอบไงก็จะเดินเข้ามาคนเดียวบ่อย
ใช ใช่
จริงๆเนี่ยพี่ก็มีการวางแผนกันมาหลายวันแล้วได้บอกกับผู้จัดการใช่ไหมกับคุณณชาไว้คุณเนยไว้ทุกคนรู้กันหมดแล้วแหละว่าแบบพี่จะเซอร์ไพรส์บิวตี้
อ๋อ
ตอนแรกพี่คิดว่าพี่จะซื้ออะไรดีให้เป็นแบบของแทนใจตอนแรกก็คิดว่าแบบจะเป็นสร้อยเป็นรองเท้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนตัวพี่นะพี่อยากให้กระเป๋าเพราะว่ากระเป๋าว่ามันก็เป็นของอีกหนึ่งอย่างที่พี่ชอบนะแล้วก็พี่รู้สึกว่าอยากให้บิวตี้แบบได้ใช้กระเป๋าดีๆคือต้องบอกแบบนี้ว่าของเหล่านี้นะคะมันเป็นของที่เป็นปัจจัยที่5ที่พี่ซื้อให้บิวตี้อ่ะพี่ไม่ได้หมายความว่าอู้พี่อวดรวยแล้วพี่อยากให้นะในความรู้สึกพี่อ่ะพี่รู้สึกว่าคือถ้าเราไม่ได้แบบเงินเหลือกินเหลือใช้มากขนาดนั้นน่ะก็ไม่ต้องซื้อมันบ่อยๆแล้วพี่คิดว่าพี่เลือกที่จะซื้อกระเป๋าดีกว่าเพราะว่ากระเป๋าใบหนึ่งอ่ะเรารู้ไงเราเป็นคนใช้คือใบหนึ่งอ่ะมันอยู่ได้นานมากๆคือแบบบางใบอยู่ได้เป็น10
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
10 ปีเลยนะถ้าเราใช้แล้วเรารักษานะคำว่ารักษาพี่ไม่อยากให้บิวตี้ซื้อไปแล้วเอาไปเก็บหมายความว่าเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหถึงขั้นโยนซ้ายโยนขวาโยนหน้าโยนหลัง
อืม ไม่แบบลุยอะไรขนาดนั้น
ก็คือแต่ก็ต้องให้ใช้คือเมื่อกี้น้องบอกว่าแบบน้องจะไม่ใช้
ค่ะ ไม่กล้าใช้
ของแบรนด์เนมพวกเนี้ยถ้าเราไม่ใช้อ่ะมันจะแพงแต่ถ้าบิวตี้ใช้อ่ะมันจะเกิดประโยชน์และบิวตี้ก็จะไม่รู้สึกเสียดายเงินแต่ถ้าบิวตี้เอาไปเก็บอ่ะบิวตี้รู้สึกว่าแบบโอ้ยเสียดายมากเลยที่พี่กี้ซื้อให้ไม่ค่อยได้ใช้เลยสังเกตมาทุกคนที่เราจะชอบพูดกันว่าเสียดายอ่ะไม่ค่อยได้ใช้เลยอย่างเงี้ยมันจะเสียดาย
อา ไม่ได้ใช้ รู้สึกไม่คุ้มอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่แต่ถ้าเราได้ใช้ของสิ่งนั้นอ่ะมันก็จะคุ้มค่า บิวตี้อ่ะเป็นช่างแต่งหน้าของมิวกี้เป็นช่างแต่งหน้าประจำเป็นช่างแต่งหน้าคนโปรดเป็นช่างแต่งหน้าที่แบบรู้ใจทุกอย่างเลยอ่ะแล้วคือมิวกี้อ่ะคุยกับนัชชาตลอดเรื่องบิวตี้ว่าน้องอ่ะไม่เคยเลยนะเหวี่ยงวีนไม่ตรงเวลาไม่มาตามนัดเทงานคือน้องไม่มีเลยอ่ะแล้วแบบให้โจทย์อะไรน้องไปอ่ะน้องทำได้ตลอดคือมันไม่ได้นอกเหนือแค่ฝีมือที่เรามีให้กันอ่ะบิวตี้พี่รับรู้ได้หลายๆอย่างคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่ประทับใจที่สุดมันจะมีอยู่เคสหนึ่งที่บุคคลคนนี้เขาไม่ค่อยโอเคกับพี่แล้วแบบน้องอ่ะไม่รับงานคนนั้นเลยทั้งที่เราไม่เคยห้ามน้องหรือเราไม่เคยบอกน้องว่าไม่ต้องไปทำงานให้เขานะหรืออะไรแต่น้องแค่รู้ว่าแบบคนนี้ทำยังไงกับเราอะน้องก็แบบเด็ดขาดมากคือไม่รับงานเลยพี่ก็เลยแบบมันจะมีใครสักกี่คนน่ะที่เรารู้ได้ว่าเขารักเราอะเหมือนที่เรารักเขาอะเราเอ็นดูเขามากอะสำหรับพี่นะพี่เป็นคนที่แบบใจแลกใจใจให้ใจอะเป็นความประทับใจที่พี่แบบ
อืม อืม
รู้สึกมากๆเลยว่าคนเนี้ยเป็นเหมือนกันคือใจมาก่อนแล้วเงินซื้อเขาไม่ได้จริงๆแบบบางทีอะงานรีบงานเร่งงานด่วนวันเกิดพี่เขาก็ไม่คิดเงินแต่งหน้าให้แม่พี่เขาก็ไม่คิดเงินลูกน้องพี่เขาก็ไม่เคยคิดเล็กคิดน้อยไม่เคยคิดเงิน แล้วหลายครั้งไปงานเยอะๆอ่ะไม่เคยมาบวกนั่นบวกนี่พี่เพิ่มเลยคิดเท่าไหนเท่านั้นแล้วมีแต่ลดให้พี่ในความรู้สึกพี่อ่ะเขาไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้อ่ะเขาก็คิดเงินพี่ไปเลยตามปกติก็ได้อ่ะแต่เขาไม่ทำรับรู้ได้หลายๆอย่างอ่ะว่าบิวตี้แบบเป็นคนที่มีความจริงใจจริงๆกับพี่นะพี่เลยรู้สึกว่าแบบเสียดายพอวันที่น้องบอกว่าน้องจะไปแล้วอ่ะจริงๆน้องบอกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าแม่หนูจะต้องไปอยู่เมืองนอกแล้วนะจำได้ไหมตอนนั้นบิวตี้ร้องไห้ด้วยตอนที่น้องบอกอ่ะแล้วพี่บอกปีหน้าเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังได้ยื้อกันไปจนถึงปีหน้านะอะไรเงี้ยแต่พอแบบปีเนี้ยมันมาถึงแล้วอ่ะเราก็ต้องคิดว่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
งานเลี้ยงมันก็ย่อมมีวันเลิกลาอะไรเงี้ยแล้วแบบเราจะไม่ได้เจอน้องแล้วคือพูดตามตรงว่าเสียใจและเสียดายมากคือวันที่แบบเข้าไปเห็นโพสต์น้องใน Facebook อ่ะแล้วน้องโพสต์ว่าแบบปิดรับงานแล้วอ่ะคือแบบน้ำตาไหลแล้วก็แบบมือสั่นแล้วก็บอกพี่แดนบอกว่าแบบน้องแบบประกาศไม่รับงานแล้วอะไรเงี้ย
เคยบอกกับแม่ว่าแบบจะมาแต่งจนกว่าหนูจะบินเลย
เนี่ยพี่พูดอะไรพี่ก็ยังขนลุกอะมันเป็น relationship ที่ดีมาเสมอแล้วเขาอะก็ทำให้พี่อะสวยมาตลอดเลยทุกๆเทปที่แบบคนชมว่าแบบแม่สวยจังเลยแบบแม่แต่งหน้าแบบดีจังเลยอะไรเงี้ยจะไม่เคยอุปโลกนะว่าอุ๊ยแต่งเองอะไรเงี้ยจะบอกตลอดว่ามีช่างแต่งหน้าให้ใครถามก็จะแบบบอกว่าแบบบิวตี้เป็นคนแต่งหน้าให้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเขาทำแต่เรื่องดีๆให้เราแม้มันจะไม่ใช่เป็นการให้เงินให้ทองให้ข้าวให้ของอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบจะไม่ได้เจอน้องแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องแบบจะกลับมาเมื่อไหร่ก็อยากให้ของเป็นของแทนใจ แล้วแบบพอมารู้ว่าน้องแบบชอบกระเป๋าใบนี้อะตอนแล้วแบบตอนที่น้องพูดในช็อปอะ
มี story
แบบ จะร้องไห้เลยอะตอนนั้นอะแบบเฮ้ยดีใจมากอะไรเงี้ย
ก็รักพี่กี้ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดมันเป็นแบบความรู้สึกที่แบบอยู่ข้างในบางทีเราก็มันพูดยากค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเจอคนที่แบบเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่มาแต่งหน้าให้พี่กี้ค่ะมันเหมือนแบบว่าเราได้แรงบันดาลใจ
อืมอืม อืม
ในการทำงานตลอดค่ะเพราะว่าพี่กี้แบบจะไม่ทำแบบอะไรที่มันเดิมๆพี่กี้จะเป็นคนที่แบบว่าเปลี่ยนใหม่อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่จำเจเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำงานเราชอบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
พี่กี้ก็จะแบบมีโจทย์ให้ทำแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้ใช้แบบความคิดได้ใช้จินตนาการจริง
บางครั้งน้องจะไม่กล้าน้องแบบจะดีเหรอแม่อะไรเงี้ยเราบอกเอาเลยบิวตี้
ๆใช่ เอาเลยแต่งได้เลย
ทำเลยบิวตี้ทำเลยเพราะว่าหนึ่งเราเชื่อในฝีมือเขาพี่ก็จะบอกเลยแบบบิวตี้เอาเลยลุยเลยคือเขาเป็นคนมีของเขาเป็นคนมีฝีมือแต่งานที่เขาทำอ่ะมันเป็นแบบ
ค่ะ
pattern เดิมไงแต่พี่มันเป็นคนชอบแบบเกินอ่ะไม่ห่วงว่าแบบจะสวยไหมไม่สวยไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้การทำงานของเรามันสนุกเนาะ
ใช่ จริงๆรู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่ดีๆก็ได้รู้จักพี่กี้มันเป็นเหมือนแบบพรหมลิขิต
อืม เนาะเนาะจะได้มาเจอกัน
เนาะ แบบทำให้เราแบบได้มาเจอกันรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้สึกประทับใจค่ะด้วยความเป็นพี่กี้อะไรอย่างเงี้ยพี่กี้แบบไม่เคยวีนไม่เคยโมโหไม่เคยแบบหงุดหงิดไม่เคยอะไรใส่เลย ถ้าแบบว่าถ้ามีอะไรที่แบบว่าจุดเล็กจุดน้อยพี่ก็จะบอกว่าเออตรงนี้นิดนึงนะแค่นั้นก็คือจบเลย
บิวตี้พี่ขอตรงนี้นิดนึงนะลูกอะไรเงี้ยจะแบบไม่ได้แบบโมโหเหวี่ยงวีนด่าทออะไรเงี้ย
ใช่ อืม จริงๆหนูเป็นคนแบบพูดน้อยเนาะหนูเป็นคนเงียบๆแบบ
แต่อยู่กับดิฉันอะพูดเยอะแล้วก็เล่นต่อเพลงกันร้องเป็นเต้นเต้นอะไรกันเจนนุ่นโบอะไรเราก็ทำกันมาแบบบิวตี้ถือว่าเป็นน้องที่สนิทคนหนึ่งเลยนะแบบเจอกันบ่อยเหมือนพนักงานที่ออฟฟิศอะเจอกันบ่อยมาก
อาทิตย์หนึ่ง2-3 วันนะแม่เนาะ
ใช่แบบเจอกันบ่อยมากช่วงพีคๆบางทีแบบ4
ต้องเจอกัน
วัน 5 วันก็เคยมีนะมีช่วงพีคๆอะ
ใช่ ใช่
รู้จักกันเพราะว่าเพื่อน
แนะนำ
ก็คือเยเมียงเนี่ยเขาแต่งหน้ากับบิวตี้แล้ววันนั้นอะพี่ต้องมีไปถ่ายกับเยเมียงพี่ยังไม่มีช่างแต่งหน้าเลยวันนั้นอะพี่เลยถามว่าเมี่ยงแต่งหน้ากับใครเมี่ยงก็บอกว่าเมี่ยงแต่งกับน้องบิวตี้กับน้องตาต้าพี่บอกว่าเออเอามาหาหน่อยน้องไปหาที่ฟิตเนส
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ มาเลย ก็มาเลยนะคะ
พี่ออกกำลังกายอยู่แล้วน้องก็แบบไปผมเผิมไปเลยไปทำกันที่นู่นทำที่ฟิตเนสเลยอะไรเงี้ย
ครั้งแรกที่เจอกันค่ะ
ครั้งแรกใช่แล้วเจอแล้วก็แบบเออน้องน่ารักดีทั้งตาต้าทั้งบิวตี้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบแล้วก็ถูกใจแล้วก็เรียกกันมาตลอดเลยทำงานด้วยกันมาจนถึงแบบปัจจุบันเนี้ย
จะ 2 ปีแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ จริงๆอยากจะบอกหลายอย่างมากเพราะมันเป็นความรู้สึกแบบเหมือนเรียนจบมหาลัยหรือจบม.6 อะที่แบบเพื่อนต้องแยกย้ายกันไปทำงานอะแล้วแบบน้องอะคืออยู่กับเรามาพี่พูดตรงๆเลยนะกับบิวตี้อะพี่ไม่มีความรู้สึกไม่ดีเลยแม้แต่ครั้งเดียวคือจริงๆแล้วคนที่ทำงานกันบ่อยๆอะเราจะรู้นิสัยว่าคนเนี้ยมีความเหวี่ยงนิดๆคนนี้มีความแบบดื้อหน่อยๆคนนี้มีความแบบมีมันต้องมีมุมบางมุมที่มันแบบไม่โอเคอะแต่เชื่อป่ะว่าแบบบิวตี้วันแรกเป็นยังไงอะเนี่ยจะ2
อืม ค่ะ
ปีแล้วอะบิวตี้ก็ยังเป็นบิวตี้คนเดิมที่พี่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้องคนนี้มันใช่อ่ะมันใช่สำหรับเรามากๆอะไรเงี้ยแล้วแบบพอวันที่น้องบอกว่าแบบน้องจะไปแล้วอ่ะมันมีความรู้สึกทั้งสองอย่างเราก็รู้ว่าน้องไปอยู่ที่นู่นเพราะว่าสามีน้องเป็นคนออสเตรเลียน้องก็ต้องไปอยู่ที่นู่นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีทั้งความเสียใจที่เราจะต้องเสียเพื่อนเราไปหนึ่งคนเสียไม่ได้หมายถึงตายนะเสียหมายถึงว่าเราจะไม่ได้เจอเพื่อนคนนี้อีกอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าน้องจะกลับมาไทยมันก็เป็นการแบบกลับมาแป๊บๆแล้วก็กลับไป่อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอน้องเมื่อไหร่แต่อีกใจนึงก็รู้สึกดีใจที่น้องบิวตี้จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะคะในทุกๆอย่างพี่ก็แบบก็มีแต่คำอวยพรก็อยากให้น้องสมหวังกับทุกอย่างที่น้องตั้งใจเอาไว้แบบน้องคิดอะไรก็ขอให้ได้อย่างนั้นอะไรเงี้ยบิวตี้เป็นคนน่ารักอยู่แล้วพี่เชื่อว่าบิวตี้จะเจอเพื่อนใหม่ที่ดีแล้วก็ขอให้กิจการของน้องแบบเจริญรุ่งเรืองสมกับที่น้องและสามีตั้งใจไว้แล้วก็มีหลานให้พี่เร็วๆจะได้วิดีโอคอลกันคุยภาษาอังกฤษกับหลานให้หลานสอนภาษาอังกฤษหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า ต้อง ใช ค่ะ อืม ตั้งใจ อ่า ค่ะ เป็นน้องกับน้องกันเนส
ใช่ก็เนทรักเขามากนะก็เนทรักมากนะบิวตี้อะพี่บิวตี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะบิวตี้จะแบบไปก็จะเล่นกับเขาเนาะบิวตี้ไปตั้งแต่เขายังพูดไม่เก่งเลยเนาะ
เล่น ค่ะ ใช่จนตอนนี้แบบว่าโอ้พูดแบบ
เถียง พูดได้หมดแล้วอะ
สุดๆเลยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพี่กี้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากๆที่เป็นแบบแรงบันดาลใจในชีวิตหนูอะไรอย่างเงี้ยในหลาย ๆ เรื่องในการทำงานการใช้ชีวิตค่ะตั้งแต่แบบมาทำงานกับพี่กี้ก็คือเหมือนเราได้เรียนรู้แบบหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันด้วย นอกจากแบบว่าได้ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เรียนรู้แบบเยอะมากๆค่ะ แล้วก็พี่กี้เป็นคนที่น่ารัก เป็นผู้หญิงที่แบบดูข้างนอกแบบบางทีเราเห็นแบบตามในคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะดูแบบเปรี้ยวๆซ่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าแต่จริง ๆ คือพี่กี้เป็นคนน่ารัก แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่มีอะไรจริง ๆ ไม่มีอะไรแอบแฝงเลยคือพี่กี้แสดงออกมายังไงก็คือเป็นแบบนั้น
ไม่มีอะไรเลย คนชอบคิดกันไปเองว่าฉันไม่มีอะไรเลย
แบบแม่แรงแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
เออ ใช่
ไม่คือแบบตรงข้ามเลย
โอ้
น่ารัก อยากให้พี่กี้แบบว่าประสบความสำเร็จเหมือนที่พี่กี้แบบตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอะไรที่ดีขึ้นแล้วก็ให้แบบดีๆยิ่งขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากค่ะน้องบิวตี้ จะบอกน้องว่าอีกความประทับใจหนึ่งที่แบบพี่ประทับใจในตัวบิวตี้คือแบบไม่ว่าพี่จะเจอดราม่าอะไรก็ตามอ่ะเวลาพี่เล่าให้เขาฟัง
ค่ะ
สีหน้าเขาท่าทางอ่ะเรารู้เลยอะว่าเขาแบบมีทั้งความแบบโกรธแทน ให้กำลังใจเรารับรู้ได้เลยอะว่าแบบน้องเป็นห่วงเราจริง ๆ แบบไปดูว่าแบบเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วน้องก็จะแบบรู้ว่าน้องโกรธอะแล้วก็แบบอีกใจหนึ่งก็แบบคอยให้กำลังใจเราเสมอด้วยอะไรเงี้ยก็แบบขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆ ที่บิวตี้มีให้พี่
เหมือนกันค่ะ
รักบิวตี้มากๆจ้ะโอเคกลับมาหาพี่บ้างนะ
แน่นอน
แต่ไปออสเตรเลียจะไปหา
ต้องมาหา
ถ่ายรูปกับจิงโจ้มาให้ดูด้วยนะ
ได้ค่ะ
วันนี้ชอบไหมกระเป๋า
ชอบมากรักอะ
โอเค ต้องใช้เลยนะ ต้องใช้เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นแบบกระเป๋าแบบแบรนด์เนมใบแรกในชีวิต แล้วก็เป็นใบที่อยากได้ด้วย
โอ้ดีใจมาก
บอกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ก็ยังสู้ไม่ได้นะคะ
คุณคนนี้มีส่วนกับผิวหน้าดิฉันมาก
พร้อมค่ะ
เดินสับค่ะ เจอและเจอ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 
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่
คิดถึงพี่นะ
เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าฉันไม่มีเปลี่ยนไป